วันนี้นะคะเป็นอีกอาทิตย์หนึ่งนะคะที่เรายังอยู่กับอาจารย์แป้งนะคะ อาจารย์ณัฐนจิตจำนงเมธนะคะ
สวัสดีค่ะ
ยังเป็นเรื่องของจิตวิญญาณอยู่เนาะเนาะเรายังอยู่ในช่วงสงครามจิตวิญญาณอยู่ <laughs> นะคะ
ใช่ เป็นเรื่องยาก เป็นเรื่องยาก
อ่าแต่เป็นเรื่องที่คนสนใจนะคะ
ใช่
ซึ่งต่อจากอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ซึ่งอาทิตย์ที่แล้วถ้าพี่น้องคนไหนพลาดเราสามารถดูย้อนหลังได้ หรือว่าอาจารย์แป้งเนี่ยทำกันบ้านไว้อย่างดีมาก
ใช่ใช่ อืม
สรุปเป็นสั้นๆสามนาทีให้พี่น้องนะคะ สามารถที่จะอ่านกันได้
พี่น้องอ่านไหมคะ
อ่านค่ะ อ่านค่ะ พี่น้องอ่านไหม
อ่าน
<laughs> อาจารย์เช็คนะคะส่งกันบ้าน
ช่วยอ่านหน่อยนะคะ <laughs> ช่วยอ่านหน่อยนะคะ
ช่วยอ่านหน่อยนะคะ
เพราะว่าทำงานหนักมากนะคะ
<laughs> ค่ะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ เริ่มต้นเลยคิดว่าเป็นคำถามที่หลายๆคนคงมีคำถาม เพราะว่ามันเป็นคำถามลูกแบบว่าหลายคนถามแหละ เพราะว่าแล้วมันจะต่างกันยังไง
อืม
ระหว่างชีวิตฝ่ายเนื้อหนังเนาะตอนนี้ที่เราเป็นอยู่กับชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ
อืม ค่ะ ก็ เอ่อ จะ คือจริงๆ จริงๆ เรื่องของพระวิญญาณดูเหมือนยาก
อืม
แต่ว่าถ้าเราเข้าใจมันก็จะไม่ได้ยากอย่างที่เราคิด เพราะว่าใน เอ่อ เราต้องมองมุมนี้ก่อนนะคะว่า เราเนี่ย ตอนนี้เนี่ย ถ้าหยิกก็เจ็บ ถ้าตีก็เจ็บ
ใช่ ค่ะ
ใช่ไหมคะ นั่นแปลว่าเรายังอยู่ในฝ่ายอันเนี้ยเป็นเนื้อหนัง เป็นร่างกายที่เป็นเนื้อหนังที่ห่อหุ้มร่างกายของเราอยู่ แต่เราจะแตกต่างกับพี่น้องคนอื่นๆที่ไม่ได้เป็นผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ตรงที่ เราเนี่ยเป็นเนื้อหนังเหมือนกัน แต่เรามีพระวิญญาณอยู่ข้างในใจเราแค่นั้นเอง
อืม
ที่แตกต่าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อพอแตกต่างแบบนี้เนี่ยค่ะ การดำเนินชีวิตมันก็เลยแตกต่างกัน เพราะว่าถ้าเราอันนี้พูดถึงตัวเรานะคะ ที่เราเป็นผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์เนี่ยค่ะ เราแตกต่างเพราะว่าชีวิตของเราอ่ะ เราไม่ได้เอาความคิดหรือว่าอารมณ์ของเราไปวางไว้กับเนื้อหนัง
อืม
เนื้อหนังไม่ได้เป็นขาหมูเนื้อหนังนะ <laughs> แต่ว่าเนื้อหนังในที่นี้นะคะ
<laughs>
ก็คือในพระธรรมกาลาเทียบทที่ห้า
ค่ะ
จะเป็นท็อปฮิตมากที่จะพูดเรื่องเนื้อหนัง
อืม
แล้วก็การงานของพระวิญญาณคือผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ คือผู้ที่เชื่อในพระวิญญาณจะมีแสดงผลอะไรออกมา ต้องมาดูอย่างนี้ก่อนว่าเนื้อหนังเนี่ยมันมีผลอะไร เนื้อหนังก็คือส่วนใหญ่เวลาที่เราเคยทะเลาะกับเพื่อนไหม ตอนเด็กๆ
เคยค่ะ
หรือปัจจุบันนี้ก็ทะเลาะ การทะเลาะ เอ่อ การทะเลาะวิวาท การใฝ่สูง การ เอ่อ ทุ่มเถียงกัน การแตกก๊กแตกเหล่า
อืม
การอิจฉา การเปรียบเทียบ เมาเหล้า พาลเกเรทุกอย่าง พวกนี้คือมาจากเนื้อหนัง เพื่อให้เห็นภาพก็คือว่า เพราะว่าเวลาที่เรา เอ่อ ดำเนินชีวิตแบบเนื้อหนัง เราก็รู้สึกว่าเราอยากมีอยากได้อยากเป็นอย่างนั้น
อืม
แล้วพอเราไม่มี เราไม่ได้ เราไม่เหมือนคนอื่น เราเป็นยังไงคะ เราเปรียบเทียบกับเขา <coughs> เราอิจฉาเขา
ค่ะ
เราก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ดีกว่าเขาหรือเท่าเขา ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ถ้าสมมุติไม่ได้เป็นยังไง ถ้าสมมุติไม่ได้คือเสียใจ
อืม
แล้วก็บางคนอาจจะ ล้มเหลวในชีวิตไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะดำเนินชีวิตยังไงคือทุกอย่างจะแบบเฟลไปหมดเลย แต่ในฝ่ายวิญญาณเนี่ยค่ะผลของพระวิญญาณน่ะทำให้เรามีความรัก ทำให้เรามีสันติสุขทำให้เรามีความอดทนอดกลั้นทำให้เรามีความกรุณามีความดีมีความสัตย์ซื่อ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะมันเป็นการแสดงออกมาจากชีวิตที่เราเห็นและปรากฏผ่านชีวิตของพระเยซูคริสต์
ค่ะ
พระองค์สุภาพพระองค์อ่อนน้อมพระองค์มีความอดทนแม้ในเวลาที่ บรรดาผู้นำศาสนาในเวลานั้นพยายามจะ
ไม่ธรรมดา <laughs> ไม่ธรรมดาเนาะ
เนาะ <laughs> อย่างที่เรารู้เนาะพยายามข่มเหงตามก็แล้วอะไรก็แล้วแต่พระองค์ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้อภัยเขาให้อภัยเขา
ค่ะ
ตั้งไม่รู้กี่สิบครั้งต่อวัน
อืม
แต่พระองค์ก็ยังทำเพราะฉะนั้น ชีวิตในฝ่ายวิญญาณเนี่ยค่ะมันจึงแตกต่างกับเนื้อหนังแบบนี้ค่ะ
อืม
คือเราจะมีความมีความรักมีความอดทนได้เรามีสันติสุขเราไม่ได้ไม่เป็นไรเรารู้ว่าพระเจ้ามีสิ่งดีกว่าให้เราอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
ค่ะ ซึ่ง จะมีชีวิต การที่จะมีชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณได้เนี่ย เราต้อง ถ้าจากอาทิตย์ที่แล้วคือเราต้องมีพระวิญญาณเนาะอยู่กับเรา
ใช่
ซึ่งนำมาถึงคำถามข้อถัดมานะคะ คือพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ย มีหน้าที่ มีอิทธิพลยังไงกับชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราแต่ละคนผู้เชื่อคะ
เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยค่ะพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยมีส่วนมากในชีวิตของผู้เชื่อนะคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์มีส่วนมากตรงที่ เอ่อพระองค์จะนำใจของเราเนี่ยค่ะไม่ให้ตกลงไปเป็นทาสของเนื้อหนัง
อืม ค่ะ
เคยไหมบางทีรู้สึกแบบเรามีพระเจ้าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วพระองค์บอกว่าอันนี้อย่าทำนะแต่บางทีเราก็ ขอลองหน่อยนึงนะ
อืม
ขอนิดนึง
ค่ะ
คือมันยังไงมันก็ต้องตรงลงไปตรงนั้นแต่ว่าเนื่องจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะพยายามในวิธีของพระองค์ที่ไม่หักหานน้ำใจเราพระองค์ก็จะพยายามเหมือนแตะแตะเราอะเอ๊ะกลับมากลับมาอย่าไปอย่าไปอย่าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พระองค์ก็จะช่วยเราแบบนั้นก็จะบอกว่าอันนี้ไม่ดีนะอันนี้ห้ามทำแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่พระองค์บอกเราแล้วบอกชัดเจนเลยเพื่อไม่ให้เราตกลงไปเป็นทาสของความเอ่อของเนื้อหนังเหล่านั้นก็คือ พระองค์จะพูดในใจของเราแล้วก็ดังอยู่ตลอดเวลาเบาๆว่า เราอะ เราข้าพเจ้าคนนี้ เป็นลูกของพระเจ้านะ
อืม ค่ะ
เราเป็นลูกของพระเจ้านะ การเป็นลูกของพระเจ้าเนี่ยแล้วมันสำคัญยังไงการเป็นลูกของพระเจ้ามันจะทำให้ประการแรกเลยคือให้เรารู้จักยับยั้งชั่งใจ เฮ้ยเราเป็นลูกของพระเจ้าเราก็ไม่อยากให้พระเจ้าเสียใจเนาะ เราก็ไม่อยากให้พระเจ้าถูกดูหมิ่นอ๋อลูกของพระเจ้าทำตัวอย่างนี้เหรอ เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้หรอกเราเราเราต้องระมัดระวัง เราก็จะไม่ข้ามไปถึงตรงนั้นเราก็จะโอเคกลับมาแล้วยืนอยู่อย่างมั่นคงหน่อยและในพระธรรมกาลาเทียในพระธรรมโรม ตรงนี้ก็จะบอกอยู่เสมอว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเรามีชีวิตใหม่แล้วนะเราจึงไม่ต้องกลัวเพราะว่า ไม่ต้องกลัวอะไรรู้ไหมคะไม่ต้องกลัวที่จะไปมีเอ่อเป็นทาสของความบาปเหล่านั้นของเนื้อหนังเหล่านั้นที่ทำให้เราเสียใจ แล้วก็ที่สำคัญก็คือในพระธรรมโรมบทที่แปดข้อที่ยี่สิบอะค่ะก็บอกกับเราบอกว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะเกิดขึ้นได้เพราะว่า อำนาจของเนื้อหนังมันเกิดการอนิจจังวันนี้เหมือนสอนให้ปลงจากชีวิตยังไงไม่รู้
<chuckles>
<laughs> แต่จริงๆค่ะจริงๆเพราะว่าอำนาจของเนื้อหนังเนี่ยค่ะบางทีพอเราไม่ได้เราไม่มีอย่างเขาใช่ไหมเราก็รู้สึกเออช่างๆมันเถอะแต่ว่าในวิถีชีวิตที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์จะบอกเราว่าถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรแต่พระองค์มีสิ่งที่ดีสำหรับเราที่เราจะได้รับซึ่งอาจจะไม่ได้วันนี้อาจจะเป็นพรุ่งนี้แต่เมื่อเราเรามีสติมากขึ้นมีสมาธิมากขึ้นเราก็จะรู้ว่าอ๋อสิ่งดีมันมันคือแบบนี้
ค่ะ
ซึ่ง แปลว่าวิธีการดำเนินชีวิตแบบที่อยู่ในฝ่ายพระวิญญาณก็คือ ทำให้ชีวิตของเรามีความหวัง
อืม
มันมันต่างกันนะระหว่างชีวิตที่เอ่ออนิจจังกับชีวิตที่มีความหวังอนิจจังคือ เออช่างมันเถอะมันอะไรอย่างเงี้ยชีวิตที่ช่างมันเถอะแต่ชีวิตที่มีความหวังคือเราจะต้องดีเราจะต้องได้แล้วเราจะต้องเป็นในสิ่งที่ดีกว่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะเอ่อ เหมือนอย่างเช่นอันนี้ยกตัวอย่างให้ให้ให้ฟังก็คือว่าเคยเป็นลูก แล้วก็ยังเป็นลูกแล้วก็กำลังจะมีลูก เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าลูกอ่ะเรามีความรู้สึกว่าเราสบายใจถูกไหม
ค่ะ
เราไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยเราจะเอาอะไรกินเราจะเอาอะไรเหมือนลูกที่กำลังจะออกมาเนี่ยก็ได้เตรียมลูกปัดก็ได้เตรียมทุกอย่างเอาไว้สำหรับลูกอยู่แล้วใช่ไหมคะลูกเขาไม่ต้องมานั่งหาเองอ่ะไม่ต้องมานั่ง
ค่ะ
<laughs> หาผ้าอ้อมเองหาที่นอนเอง
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพ่อแม่เตรียมให้เขาเสร็จหมดเรียบร้อยเขาออกมาก็คือออกมาแล้วเขาก็อยู่ในท่ามกลางความรักและว่าความสะดวกสบายเพราะฉะนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะโน้มนำใจเราให้คิดอย่างนั้นล่ะค่ะว่าอ๋อเราเป็นลูกของพระเจ้าคือเมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้าพระเจ้าจะเตรียมสิ่งดีให้เราเราไม่ต้องเอ่อเขาเรียกอะไรนะไม่ต้องกระวนกระวายไม่ต้องแสวงหาด้วยกำลังของเราเองเพราะสิ่งเหล่านั้นมันคืออนิจจังแต่ว่าถ้าเรามีความหวังในพระเจ้าเราก็หวังว่าพระเจ้าจะมีสิ่งดีให้เรา
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
มันก็เลยเป็นชีวิตที่แตกต่างกัน
อืม แล้ว คือเพื่อให้พี่น้องเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นเนาะ บางคนรู้เปล่าว่าบางคนอาจจะมีคำถามแหละ โดยเฉพาะผู้เชื่อใหม่นะคะ
อืม
<coughs> ขอโทษค่ะ เอ่อ พระเจ้าเนี่ย เราจะถูกสอนเสมอว่าแบ่งเป็น ให้ศัพท์เข้าใจง่ายๆก็ แบ่งเป็นสามส่วนอย่างนี้ก่อนเนาะ
อืม
มีพระบิดาเป็นผู้สร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลกใช่ไหมคะ
ใช่ อืม
แล้วก็สรรพสิ่งทั้งหลาย มีพระเยซูเป็นคนเนาะจับต้องได้ และพระวิญญาณเป็นอะไรคะ
อืม <laughs> พระวิญญาณเป็นอะไรดี เมื่ออาทิตย์ที่แล้วลีเดียก็มีคำถามอันนี้
ค่ะ
แล้วก็มีพี่น้องพี่น้องก็มีคำถามกลับเข้ามาเหมือนกันบอกว่าเอ๊ะแล้วแล้วเรารู้ได้ยังไงว่าพระวิญญาณอยู่กับเรา
อืม
คือง่ายๆอะค่ะพระเยซูคริสต์อะเป็นพระเจ้าที่มาเป็นมนุษย์ทำงานอยู่ข้างนอก
ค่ะ
ให้เรามองเห็นว่าเออพระเจ้าอยู่กับเรานะ พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ข้างในทำงานกับเราข้างในทำให้เรารู้ว่าเรารู้สึกได้ว่าพระองค์อยู่กับเราข้างในนี้เป็นความมั่นใจว่าพระเจ้าอยู่กับเราเพราะฉะนั้นนะคะในพระธรรมโรมในพระธรรมหนึ่งโครินธ์จะบอกว่า พระองค์อ่ะสถิตอยู่ในเราในพระธรรมโรมบทที่แปดข้อที่สิบเอ็ดถ้าเพราะเมื่อเช้านี้ให้พี่น้องอ่านในพระธรรมโรมบทที่แปดนะคะทั้งบทเลยเราจะเข้าใจถึงการงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็ชีวิตในพระวิญญาณ
ค่ะ
ในพระธรรมโรมบทที่แปดข้อที่สิบเอ็ดนะคะก็บอกกับเราว่า พระองค์ผู้ทรงให้พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายแล้วพระองค์ก็จะทรงทำให้กายที่ต้องตายของเราเนี่ยขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่ในฝ่ายวิญญาณ และโดยพระวิญญาณพระองค์สถิตอยู่ในเรา วันนี้อาจเราจะยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องพระวิญญาณแต่ว่าวันหนึ่งเมื่อเราค่อยๆศึกษาไปเนี่ยเราจะรู้ว่าพระวิญญาณอยู่ในเราจริงๆเพราะว่าพระวิญญาณจะสอนให้เรารู้จักความจริง
อืม
รู้จักว่าพระเจ้าทำอะไรรู้จักว่าพระวจนะของพระเจ้าใช้ยังไง พระวจนะของพระเจ้าพูดอะไรแล้วทำให้เราเข้าใจกระจ่างขึ้นอาจจะไม่ใช่วันนี้อาจจะใช้เวลานานอาจจะใช้เวลาเร็วแล้วแต่ขึ้นอยู่กับแต่ละคนในความสัมพันธ์สนิทตรงนั้น ทีนี้พระวิญญาณเนี่ยเมื่อพระองค์สถิตอยู่ในเราพระองค์จะช่วยให้เราไม่ต้องตกลงไปเป็นทาส เป็นทาสของเนื้อหนังเมื่อสักครู่นี้แล้วเนื้อหนังมันทำอะไรเนื้อหนังมันทำให้ชีวิตของเราเป็นความบาป อืมบาปแล้วทำยังไงหลายๆคนก็คงแบบโอ้พอพูดถึงความบาปมันน่ากลัว
ค่ะ
แต่ความบาปในที่นี้ค่ะ จริงๆแล้วอ่ะมันมันเป็นเพียงแค่ศัพท์แค่ตัวหนังสือเนาะมันมันไม่สามารถที่จะ ลงไปที่ตัวของมันได้แต่ว่า ในตรงนี้นะคะที่จะทำให้เข้าใจได้ความบาปก็คือการไว้ใจในเนื้อหนังนี่แหละ
อืม
ทำให้รู้ว่าถ้าเรามีเงินเราอาจจะมีชื่อเสียงถ้าเรามีเงินเราอาจจะมีคนนับหน้าถือตา แต่อันนั้นเป็นความบาป แต่สิ่งที่พระเจ้าต้องการคือพระองค์ไม่ได้บอกว่าเราต้องมีเงินเราถึงจะเป็นที่รักเป็นที่นับหน้าถือตา พระองค์บอกว่าแค่เราเป็นของพระเจ้าแล้วก็วางใจในพระเจ้าเราก็มีเกียรติเพราะว่าพระเจ้าให้เกียรติเรา
ค่ะ
พระเจ้าให้เกียรตินี่ดีที่สุดเลย
อืม
นะคะแล้วก็ตามคติพจน์ของเราตามนโยบายของเราคือใครไม่รักช่างมัน พระเจ้ารักคนเดียวพอแล้ว
ใช่
ใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าพระเจ้ารักนี่โหเราเราก็มีสันติสุขแล้วค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ
ใช่
อาจารย์เปาโลจึงเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับเราตรงนี้นะคะไม่ได้บอกว่าอาจารย์เปาโลดีที่สุดแต่แต่ในสิ่งที่กำลังจะพูดถึงก็คือว่า อาจารย์เปาโลเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องของเมื่อก่อนเคยไว้ใจในเนื้อหนัง เคยอยู่ในความบาปเพราะว่าอาจารย์เปาโลอย่างที่อาทิตย์นู้นที่ลูกปัดเคยถามอาจารย์เปาโลนี่แบบมีชื่อเสียงมากเลย
ใช่ ทั้งทางดีไม่ดี <laughs>
ข่มเหง <laughs> ใช่ ทำอะไรมั่งอาจารย์เปาโลข่มเหงคริสตจักรโอ้อันนี้แบบสุดยอดตามไปฆ่าอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสุดท้ายอาจารย์เปาโลก็บอกว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะมันคือความบาปมันคือ
ค่ะ
มันคือการไว้ใจเนื้อหนังแล้วก็อาจารย์เปาโลเป็นฟาริสีฟาริสีนี่คือ
อืม
ฉันเก่งฉันมีความรู้ฉันเป็นคนเคร่งครัดในศาสนาแล้วที่สำคัญก็คือ ในเรื่องของธรรมบัญญัติไม่มีพลาดไม่มีตกไม่มีหล่นไม่มีสักข้อเดียวที่จะทำไม่ได้ทำหมดทุกอย่างแต่อาจารย์เปาโลบอกว่าสุดท้ายแล้วอะสิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้น
ค่ะ
แต่ที่ดีขึ้นก็คือ การที่ได้พระเยซูคริสต์เข้ามาอยู่ในชีวิตมากกว่าเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นฟาริสีไม่ว่าจะข่มเหงคริสตจักรไม่ว่าจะเชี่ยวชาญในเรื่องธรรมบัญญัติอาจารย์เปาโลบอกว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเศษขยะ
อืม
ทำให้ชีวิตยิ่งทำยิ่งขาดทุนยิ่งทำยิ่งไม่เห็นอะไรเลยเวลาเราทำธุรกิจอะ ลูกป่ายก็เป็นนักธุรกิจ ถ้าเราทำธุรกิจแล้วขาดทุนเราทำไหมเราก็ไม่ทำเราก็จะหยุดถูกไหมคะเพราะฉะนั้นอาจารย์เปาโลก็เลยแนะนำเราว่าสิ่งต่างๆที่มันทำให้เราตกลงไปใน
ใช่
เนื้อหนังอะค่ะ
ค่ะ
มันก็ทำให้ชีวิตของเราขาดทุนแล้วสิ่งนั้นเป็นเศษขยะอาจารย์เปาโลก็หนุนใจว่ากลับมาใหม่หันกลับมาไม่เสียเวลา
อืม
เวลาขับรถไปมียูเทิร์นไหมคะ
ต้องเสมอค่ะ <laughs>
อืม ต้องยูเทิร์นเสมอใช่ไหมต้องยูเทิร์นเสมอเพราะฉะนั้นชีวิตเราบางทีเราไปแล้วเราก็เพลินพอเพลินเสร็จแล้วอาจารย์เปาโลก็บอกกลับมากลับมากลับมาพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ข้างในก็จะบอกว่ากลับมาเถอะกลับมาเพื่อเริ่มใหม่ แต่ไม่ใช่ไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่นะเริ่มใหม่ในส่วนที่ ในสิ่งที่มันพลาดไป
ค่ะ
มันมีทางให้กลับใหม่ได้เสมอ
ค่ะ แล้วอย่างงี้ความสัมพันธ์ระหว่าง พระเยซูและพระวิญญาณเนี่ยเป็นยังไง อย่างคือเรา เราก็เห็นชัดเนาะว่าพระบิดา บิดาเนาะ เป็นพระบิดาของพระเยซู
อืม
อ่ะ เป็น เป็นความสัมพันธ์พ่อลูกนะคะ แล้วพระเยซูกับพระวิญญาณนะคะ
พระเยซูกับพระวิญญาณอืม เคยอ่านพระคัมภีร์เจอใช่ไหมว่าพระเยซูเข้าไปทำอะไรในสวนเกสเซมานี ก่อนที่พวกทหารจะมาจับพระองค์
ค่ะ
แล้วก็พระองค์เข้าไปใช้เวลาอยู่ที่นั่นนานมาก
อืม
อธิษฐานจนเหงื่อเป็นเลือด ถูกไหมคะนั่นแปลว่าความเครียดแล้วก็ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยใช้เวลาพูดกับพระเจ้า
ใช่
พระเยซูใช้เวลานานมากในสวนเกสเซมานี แล้วก็พระเยซูพูดทุกอย่างทั้งเรื่องทุกข์ทั้งเรื่องที่ต้องการให้เกิดขึ้นทั้งอะไรต่ออะไรเนี่ยค่ะ ถามว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำยังไงให้เราเอ่อ ให้เรารู้ได้เห็นว่าพระเยซูกับพระวิญญาณบริสุทธิ์มีความสัมพันธ์กันยังไงใช่ไหมคะ มีหนังสือเล่มหนึ่งอันนี้ขออนุญาตขายของให้กนกนะคะ <laughs> เป็นหนังสือเป็นหนังสือที่เอ็ดมันชานเขียนแล้วก็ กนกเนี่ยส่งมาให้อ่านแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยหนังสือเล่มนี้เขียนดีมาก
ค่ะ
เปิดมาหน้าแรกก็เห็นเลยค่ะว่าเอ็ดมันชานเป็นเป็นคนที่กลับใจใหม่ผ่านการอธิษฐานเอ็ดมันชานบอกไว้อย่างนี้นะคะว่าไม่มีวิธีการเรียนรู้ใดๆในเรื่องของการอธิษฐานได้เท่ากับการลงมืออธิษฐาน
อืม
แล้วก็การอธิษฐานไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราแค่พูดกับพระเจ้า แต่การอธิษฐานที่ดีและเกิดผลที่สุดก็คือการอธิษฐานที่เอาทุกเรื่องขึ้นไปถวายพระเจ้า ต่อพระบัลลังก์ของพระองค์ นั่นคือเหตุผลที่เอ็ดมันชานจะเริ่มต้นคำอธิษฐานของเขาทุกครั้งว่า ข้าแต่พระเจ้าขอทรงใส่สิ่งที่อยู่ในพระทัยของพระองค์ลงมาในหัวใจของข้าพระองค์
ค่ะ
เพื่อข้าพระองค์จะอธิษฐานพูดและทูลต่อพระองค์ได้ทุกเรื่องที่เป็นเรื่องที่พระองค์ปรารถนา ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเราปรารถนา มันยากเนาะ
ค่ะ
บางครั้งเวลาที่เราอธิษฐานบางทีเราเข้าไปนั่ง แล้วก็บอกว่า พระองค์เจ้าข้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตามนี้นะพระเจ้า อาเมน
เป็น pattern แล้วเป็นหุ่นยนต์เนาะ <laughs>
ใช่ไหมเสร็จแล้วพระเจ้าก็จะถามเราว่าตกลงให้เราทำอะไร
อืมค่ะ
จะอะคือมาขอ หรือมาเล่าให้ฟัง หรือหรือจะยังไง ยังไม่ทันได้ถามอะไรไปแล้ว เสร็จแล้ว แล้วสุดท้ายเราก็จะมาพูดกับพระเจ้าว่า พระเจ้าไหนอะคำตอบ
อืม
ไหนอะไม่เห็นคำอธิษฐานไม่เห็นเกิดผลอะไรขึ้นมาเลย
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่าเมื่อกี้สิบข้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ พระเจ้าบอกเออก็ก็ใช่ไงก็ฟังได้ยินแต่ไม่รู้ว่าจะให้เราทำอะไร
อืม
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเอ็ดมันชานก็เลยหนุนใจเราว่าถ้าเมื่อเราลงทุนเออลงมืออธิษฐานเนี่ยเริ่มต้นอธิษฐานสิ่งหนึ่งต้องขอให้เป็นทุกอย่างตามใจพระเจ้าสิ่งที่พระเจ้าตั้งพระทัยไว้พระเยซูคริสต์ก็พูดอย่างนั้นพระเยซูคริสต์ก็บอกว่าขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้าไม่ใช่ความต้องการของข้าพเจ้า ดังนั้นการอธิษฐานของเราจึงไม่ใช่แค่อยากได้อะไรแล้วก็อธิษฐานแล้วก็ขอ เหมือนกันค่ะพระเยซูคริสต์ถามว่าวันนั้นที่พระองค์เข้าไปอธิษฐานในสวนเกสเซมาเนพระองค์บอกกับพระเอ่อบอกกับพระบิดาบอกว่า ถ้าเป็นได้อะ ให้ทำอะไรนะ
ให้เลื่อนออกไป
เออก็คือไม่อยากตาย แต่ถ้าพระเจ้าประสงค์ให้เกิดสิ่งนี้ขึ้น ก็ขอให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระบิดา
ค่ะ
ถูกไหมเสร็จแล้วแปลว่าทุกอย่างก็เกิดขึ้นตามที่พระเจ้าวางแผนไว้ มันก็เลยทำให้ แสดงออกถึงความสัมพันธ์ของพระเจ้าพระบิดาพระเยซูคริสต์และพระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นตรีเอกานุภาพด้วยกันก็คือพระบิดาฟังคำอธิษฐานของพระเยซูแล้วพระเยซูพึ่งพาพระบิดาโดยให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ นำพาคำอธิษฐานนั้นเป็นการเล้าใจให้พระเยซูคริสต์วางใจในพระเยซูวางใจในพระบิดาเพราะว่า เมื่อเวลาที่พระเยซูคริสต์อธิษฐานต่อพระบิดาใช่ไหมคะพระเยซูคริสต์บอกกับพระองค์ว่า ในฐานะที่พระองค์เป็นมนุษย์อ่ะพระองค์ทำได้แค่นี้แหละ แต่พระบิดายิ่งใหญ่กว่านั้น ดังนั้น เอ่อ เมื่อเวลาที่ถึงตัวเราเองนะคะเวลาที่เราอธิษฐานเราก็จะรู้สึกว่า เคยไหมนั่งลงแล้วก็ ไม่รู้จะพูดอะไร แต่อยากใช่ไหมคือคือ
ค่ะบางทีมันท่วมท้น <laughs> ด้วยหลายๆอย่าง
ใช่แล้วก็ เออก็เลยนั่งแบบนั่งเฉยๆแล้วก็
ค่ะ
เออไม่รู้จะพูดอะไรแต่อยากใช้เวลากับพระองค์อ่ะอยากใช้มากก็นั่งมันอยู่อย่างนั้นอ่ะ นั่งจนกว่าจะได้คำตอบหรือว่าจนกว่าจะมีคำพูดออกมาแต่รู้ไหมคะว่าลึกๆข้างในแล้วอ่ะพระวิญญาณบริสุทธิ์กำลังพูดแทนเราหมดทุกเรื่องเลยเพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราพระองค์เห็นเห็นทุกเรื่องที่เราทำ
อืม
รู้ทุกเรื่องที่เราคิดทราบถึงใจเราว่าเรา ไม่ไหวละที่สุดแล้วอ่ะ
ค่ะ
พระองค์ก็เอาสิ่งเหล่านั้นนะคะพูดกับพระบิดาแทนเราทั้งหมดทุกคำในพระธรรมโรมบทที่แปดข้อที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดก็บอกว่าแม้แต่เราไม่รู้จะพูดอะไรแต่พระวิญญาณจะพูดแทนเราทุกเรื่องดังนั้นความประสงค์ของพระเจ้าที่มีในชีวิตเราพระวิญญาณบริสุทธิ์ทราบพระองค์ก็จะเอาเรื่องของเราพูดกับพระบิดาแทนเรา มันก็เลยทำให้มองเห็นจากสิ่งที่พระเยซูคริสต์อธิษฐานเนี่ยค่ะว่า ในสวนเกเสมาเนอันนั้นเป็นตัวอย่างให้เรารู้ว่าพระเยซูคริสต์แท้จริงแล้วพระองค์วางใจพระบิดา ว่าจะต้องมีสิ่งดีและจะเกิดขึ้นตามพระประสงค์และพระองค์สำนึกในสิ่งที่พระองค์พระบิดาส่งมาและสำนึกผิดด้วยว่า พระองค์รู้ว่าพระบิดาส่งพระองค์มาเพื่อจะช่วยประชาชนแต่ ด้วยความเป็นมนุษย์กลัว กลัวตาย กลัวไม่อยากตาย พระองค์ก็บอกว่าถ้างั้นขอโทษขอโทษที่เอาความเป็นมนุษย์คิดขอโทษพระบิดาเสร็จแล้วสุดท้ายพระองค์ก็บอกว่าขอให้เป็นไปตามพระพระประสงค์ของพระบิดาอันนี้เป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างในการอธิษฐานที่เราจะใช้ได้เราทุกคนก็ใช้ได้นะคะว่าเวลาที่เราอธิษฐานเราก็บอกพระเจ้าว่าพระองค์เจ้าข้าเราเราวางใจพระองค์นะแต่ด้วยความที่เราเป็นมนุษย์เราขอโทษ ที่เราคิดแบบมนุษย์เราพยายามผลักให้มันเป็นในวิถีของมนุษย์แต่สุดท้ายเรารู้ว่าพระเจ้ามีพระประสงค์ที่ดีสำหรับเรา นั่นแหละค่ะแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะช่วยเรา
อืมงั้นในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อเนาะเรา รู้แบบว่ามันมันก็เหมือนกันที่เราเราจะรักคนคนหนึ่งใช่ไหมคะเราก็ต้องสร้างความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นแต่มันไม่เหมือนกันเนาะเพราะเป็นมนุษย์มันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆใช้เวลาใช่ไหมคะแล้วอย่างนี้ระหว่างเรากับพระวิญญาณต้องต้องเป็นคนที่เชื่อมาแล้วห้าสิบปีหรือเปล่าถึงจะแบบ ถึงจะโอ้โหเรามีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับพระวิญญาณหรือต้องเป็นคนที่แบบ
<laughs>
อธิษฐานทุกวันเลยใช้เวลากับพระเจ้ายี่สิบสี่ชั่วโมงจากยี่สิบสี่ชั่วโมงใช้สามสิบชั่วโมงเลยใช้เกินเลยอะไรเงี้ยหรือเปล่าหรือพี่น้องที่เพิ่งเชื่อเมื่อวานวันนี้
อืม อืม
ก็สามารถมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระวิญญาณได้อย่างนี้การที่จะมีการที่เราจะสร้างความสัมพันธ์กับพระวิญญาณนะคะเราต้องทำยังไงล่ะคะ
อ๋อ การการเอ่อจริงๆแล้วการที่เราจะสร้างความสัมพันธ์กับพระวิญญาณเนี่ยค่ะอันนึงเนี่ยเราต้องเราต้องรู้จัก รู้จักพระวิญญาณบริสุทธิ์ก่อน พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยเป็นผู้หนึ่งที่พระเจ้าประทาน
ค่ะ
มาเพื่อเป็นผู้ช่วยเรา ในพระธรรมกิจการบทที่หนึ่งก็พูดก็พูดถึงบอกว่าเมื่อพระเยซูคริสต์ไปแล้วไปแล้วแปลว่าไม่ใช่ไปจากชีวิตเรานะแต่ไปแล้วแปลว่าพระองค์จะไปอยู่ในที่ของพระองค์ที่เหมาะสม เมื่อพระเยซูคริสต์ไปแล้วเนี่ย พระผู้หนึ่งจะมาอยู่กับเรา เวลาที่พระเยซูคริสต์อยู่กับ สาวก พระเยซูคริสต์ก็สอนบอกพูดทุกอย่าง แต่เวลานั้นสาวกก็จะถามถามถามมีคำถามมีความสงสัยเยอะแยะมากเลย เสร็จแล้วพอถึงวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับไปที่แผ่นดินสวรรค์ปุ๊บ
อืม
พวกสาวกก็ อ้าว แล้วทีนี้เราจะไปเรียนรู้อะไรได้ยังไงเราจะเข้าใจอะไรต่ออะไรได้ยังไง พระเยซูคริสต์ก็เลยพูดกับสาวกบอกว่าจะมีผู้หนึ่งอ่ะมาช่วยให้เรารู้ว่า สิ่งที่พูดเอาไว้สอนเอาไว้หรือพระประสงค์ของพระบิดาคืออะไร ผู้นั้นน่ะจะอยู่ด้วยตลอดเวลาและจะทำให้เข้าใจให้รู้จักว่าความจริงคืออะไรในพระธรรมยอห์นบทที่สิบสี่นะคะก็บอกไว้ว่า ผู้หนึ่งจะมาช่วยเพื่อให้เราเข้าใจความจริงผ่านพระวจนะและโดยเฉพาะเราทุกคนเนี่ยค่ะพอเวลายิ่งเราอ่านพระวจนะพระเจ้ามากขึ้นต่อให้เชื่อวันเดียวเราก็ต้องอ่านพระวจนะถูกไหมคะ
ใช่
เชื่อวันเดียวเรายิ่งยิ่งยิ่งคนที่เอ่อเพิ่งรู้จักกับพระเจ้าใหม่ๆเขายิ่งแบบร้อนรนอ่ะอยากรู้คนใช่ไหมโอ้ไฟแรงมาก
มีไฟมีไฟ <laughs>
เหมือนเหมือนเวลาที่เราไปทำงานอ่ะเราเป็นน้องใหม่เราก็แบบห
ไฟืแรง
มไฟแรงพออยู่ไปสักพักหนึ่งไฟมันก็เริ่มมอดลงอันนี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์ แต่สิ่งหนึ่งที่ ทำให้เราเห็นว่าความสัมพันธ์ของเรากับพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยค่ะ ก็คือตรงที่พอไฟเราเริ่มมอดพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะเร่งไฟ ทำงานในเราให้เรามีไฟมากขึ้นมากขึ้นเพื่อที่จะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นดังนั้นนะคะความสัมพันธ์ที่เราจะรู้ว่า เราจะสร้างกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ยังไงก็คือเราต้องรู้จักพระองค์ก่อน
อืม
ว่าพระองค์คือผู้หนึ่งที่เข้ามาอยู่ในเราแล้วก็ช่วยเราช่วยให้เราเข้าใจในสิ่งที่เราสอนบางทีเทศนาไปฟังก็ไม่เข้าใจหรอก แต่ว่าเมื่อกลับไปอ่านเมื่อกลับไปใช้เวลากลับไปใคร่ครวญก็จะอ๋ออ๋อเข้าใจละเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนกันพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะช่วยตรงนี้ค่ะช่วยให้ให้ให้มันกระจ่างขึ้นแล้วก็ให้คิดขึ้นได้ว่าอ๋อต้องมีสิ่งต่างๆเหล่านี้เข้ามา
อืม ค่ะ แล้ว อย่างนี้คือทั้งหมดที่ฟังมาวันนี้เนี่ยหน้าที่หลักๆของพระวิญญาณบริสุทธิ์คือช่วยช่วยเราเนาะให้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้า
อืมใช่
ช่วยเราในการอธิษฐานในการเข้าใจแล้วก็ในการรับใช้ในการมีชีวิตฝ่ายวิญญาณใช่ไหมคะอย่างนี้
อืม
แล้วพระวิญญาณทำคือพระวิญญาณจะช่วยให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าได้ได้ยังไงคะรู้บอกว่ามันมากกว่าแค่แค่พาอธิษฐานเนาะ
อ่าใช่คือ พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยจะช่วยให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าได้เนี่ย หนึ่งเลยเนี่ยตะกี้ที่บอกถ้าเรารู้เราต้องรู้จักพระองค์ก่อน
อืม
ถูกไหมคะเรารู้ว่าพระองค์เป็นใครแล้วเรา
ค่ะ
พูดคุยกับพระองค์ สิทธิพิเศษหนึ่งที่ผู้เชื่อจะรู้ได้ก็คือ จะรู้ได้ว่าเราเป็นคนของพระเจ้าแล้วเรามีสิทธิพิเศษนั้นได้ยังไงก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเราเนี่ยค่ะ จริงๆมันเหมือน เอ่อมันเหมือนคนคนที่ขี่จักรยานน่ะ คือถ้าสมมุติว่าครั้งแรกที่เรายังขี่ไม่ได้แล้วเราหัดขี่บางทีเราก็ล้มบ้างเจ็บบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
กว่ามันจะขึ้นมาแล้วก็อยู่บนสองล้อได้อะโอ้มันต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งแต่พอเวลาขี่ได้แล้วโอ้ทีนี้
เครื่องติด เครื่องติดไปได้ <chuckles>
อ๋อไป ไม่เรียกไม่กลับอะ
ค่ะ
ไม่หันกลับมาก็ไม่กลับบ้านอะไปได้ยาวไปได้เรื่อยๆแล้ว สมมุติว่าวันนี้ เรารู้สึกว่าเออเราไปอยู่ในที่ที่ไม่สะดวกที่ไม่มีจักรยานแล้วก็ห่างหายการขี่จักรยานไปพักใหญ่ๆเสร็จแล้วพอกลับมาใหม่เนี่ยเราขี่ได้ไหมก็ยังขี่ได้ ถูกไหมคะพระวิญญาณบริสุทธิ์กับเราอ่ะช่วยเอ่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยให้เรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้ก็แบบนี้ค่ะเหมือนเวลาที่ตอนแรกๆเราก็รู้สึกว่าเออเราอยากรู้จักพระเจ้าเราก็อาจจะแบบ รู้จักแบบถูกมั่งผิดมั่ง
อืม ๆ
ถูกไหมเพราะว่าเพราะว่าคนที่พาเรารู้จักพระเจ้าคนที่ให้คำแนะนำเราหรือว่าคนที่อยู่ข้างๆเราสอนเราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ ไม่ได้บอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ พวกเขารู้จักพระเจ้าจริงๆ แต่พวกเขาก็จะมีบางอย่างที่เอ่อเป็นความเข้าใจส่วนตัวบ้างเป็นความรู้ที่ได้รับมาบ้างหรือเป็น
ตีความเองบ้างอะไรอืมค่ะ
ข้อมูลเออตีความเองบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะจะสอนในวิธีของแต่ละคน เราก็จะรับมาทุกช่องเลยมีช่องไหนเปิดได้เราเปิดหมดเลย
อืม
แล้วทีนี้พอรับมาเสร็จแล้วอ้าวอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ถูกบางทีเราก็รู้สึกอ๋อไม่ใช่ว่าไม่เอาแล้วเจ็บมั่งอะไรมั่งเราก็ไม่อยาก แต่ถ้าเราอดทนแล้วเรา ฝ่าฟันนะเรายอมให้พระเจ้าเข้ามาทำงานเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่า
ค่ะ
เฮ้ยแต่พอเรารู้จักพระเจ้ามากขึ้นเราเข้าใจพระองค์มากขึ้นเรารู้ความจริงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราพึ่งพาพระองค์มากขึ้นมันก็จะจะจะเปิดโลกทัศน์ของเราทำให้มองเห็นถึงความจริงมากขึ้นเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยจริงๆพระเจ้าก็น่าสนใจ ทีเนี้ยไปยาวเลย
อืม
ยาวไม่เรียกไม่กลับอะแล้วพออ่านพระคัมภีร์สังเกตนะพอติดลมมัน ไม่ค่อยอยากจะหยุดอะอะไรก็ได้อะคือคือเดี๋ยวก่อนรอแป๊บนึงกำลังมันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอวันนึงสมมุติเราห่างพระเจ้าไปเราไม่ว่างต้องทำงานต้องอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อ่าน
ใช่
เราก็อาจจะใช้วิธีการอธิษฐานมันก็ยังคงมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอยู่ดีหรืออาจจะใช้วิธีการแชร์แชร์แชร์ประสบการณ์กับคนอื่นพูดเรื่องราวของพระเจ้ากับคนอื่นอะไรเงี้ยมันก็ยังมีแต่พอวันนึงเมื่อเรากลับมานั่งลงและอ่านใช้เวลากับพระเจ้าจริงๆมันก็จะกลับมา
อืม ค่ะ
ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีกลับมาใหม่เหมือนเดิม
ค่ะ
อืม
ก็วันนี้จะเป็นเรื่องของชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณเนาะ ส่วนที่น่าจะเป็นเรื่องของอะไรเดี๋ยวต้องติดตามกันต่อนะคะ แต่ว่าอย่าลืมถ้าพี่น้องมีคำถามนะคะ พี่น้องสามารถที่จะไลน์เข้ามาถามคริสตจักรได้นะคะ หรือจะ inbox เข้ามาถามได้ อาจารย์แป้งพร้อมตอบทุกคำถามเสมอนะคะ
อืม
จะยากขนาดไหน
ยากมาก จริงๆเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยยากมาก
ใช่เพราะว่าพี่น้องหลายคนสนใจ
ยากมาก
แล้วก็คือหลายๆคำถามที่ผ่านมาเนี่ยเป็นคำถามที่พี่น้องมีคำถาม แต่ไม่กล้าถามเนาะ
อืม
ก็อย่างนี้เป็นเวลาส่วนตัว ถ้าพี่น้องคนไหนมีคำถาม ก็สามารถที่จะ
ส่วนตัวค่ะ
ถ้ามันยากเออส่วนตัวเลย คือแบบไม่ต้องไม่ต้องให้ใครรู้นะว่าเรามีคำถาม
ไม่ต้องเกรงใจ
<laughs> สามารถส่งมาให้
โทรมาก็ได้ด้วย
ได้หรือโทรมาก็ได้ ถ้าโทรก็สายตรงได้เลยนะคะ ไม่ต้องผ่านทีมงาน
อืม
ใดๆเลยทั้งสิ้นแต่ว่า
ไม่ต้องเกรงใจ
ต่อให้เป็น Facebook นะคะ หรือ ไลน์ ถ้าจะถามเนี่ย ก็เป็นอาจารย์แป้งตอบเองทั้งหมดอยู่แล้วนะคะ เพื่อความสบายใจของพี่น้องนะคะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์แป้งมากเลยนะคะ
ค่ะ พระเจ้าอวยพรนะคะ